สวัสดีครับผมปีเตอร์ปาร์เกอร์ผมคือเพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณยังไงล่ะ ส่วนเจ้านี่ก็คือมันม่วงโดยวันนี้พี่เบิร์ดจะทำการเอาธานอสกับสไปเดอร์แมนเนี่ยมาสู้กันเว้ย น้องๆคิดว่าใครจะชนะเนี่ยก็ต้องทำการคอมเมนต์ตอนนี้เลยแล้วรอดูไปถึงท้ายคลิปนะครับ แต่ก่อนอื่นเดียเรามาทำการโชว์พลังสไปเดอร์แมนหน่อยครับทุกคนนะพอดีว่าพี่เพิ่มเนี่ยไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะพี่เพิ่มจะทำการแปลงร่างเป็นชุดไอรอนแมนตุ้ยชุดสไปเดอร์แมนเหล็กละกันนี่เป็นไงทุกคน โอ้โหสวยงามจัดเลย จังวันนี้ก็ทำการชักใย รู้สึกว่าไม่มีตึกให้ชักเลยนะครับผมตรงนี้นะโอ้โห เดี๋ยวพี่กลับมาไอ้ธานอสขออนุญาตมาชักในเมืองแป๊บชักใยไปเลยลูกพ่อปู๊ โอ้โหทุกคนโคตรเฟรียวนะผมนะ พี่เพิ่มว่าไฟนี้นี่ต้องมาสู้ในเมืองแล้ววะนะ แล้วมันแบบว่าเหมือนจะแยกร่างอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยนี่สไปเดอร์แมนหรือนารูโตะครับ ปุ๊บปีตึกเชโด เอาจัดเลยมาเรามาสู้กันกลางเมืองไอ้ธานอสขออนุญาตเรียกไอ้มันม่วงแป๊บ มาเลยครับผมไม่ได้หวั่นไหวโทษที จังวะนี่มาเลย โอ้โห มาถึงก็เล่นบทเลยเหรอพี่อุ้ยพลังอะไรวะ โอ้โหเลือดสไปเดอร์แมนโคตรน้อยเลยทุกคน หนีอ๋อบอกทุกคน ขออนุญาตตั้งหลักว้ายอะไรลอยตามมาเมื่อกี้ ตามมาเลยมันม่วงพระเจ้าน้องๆมันจะสู้ได้ปะวะ พี่เพิ่มเริ่มไม่มั่นใจละดูดิ พลังอะไรพลังอะไรเจอถีบเบ้าหน้าไปน้อง <laughs> แม่งมองโคตรยากเลย ชักใยหนีก่อนเร็วๆ โอ้โหอะไรวะ เปิดฉากมาจะตายแล้วครับผมนะ ตะวันเลยว่าข้อตึงนะผมโอ้ยโดนอีกแล้วยิงใยไป <laughs> พลังสไปเดอร์แมนจุกกูมากดูดิ แล้วทางน้องมันมีฟงมีไฟอะครับเอ้า โผล่มาข้างหลังเหรอชักใยแล้วเตะ ต่อยเองล่วงเองไงน้อง ขออนุญาตเลือกพลังใหม่เอาทุกคนเอาไปพลังนี้แล้วกัน หือมันใช้พลังลำแสงอ่ะ โอ้ ยิงไปยิงไปสไปเดอร์แมนพลังปล่อยโตดพลังกินโตดเป็นไง มาดิครับมาดิครับ ต่อยได้ต่อยนะต่อยได้ต่อยนะ เหวี่ยงครับผมนี่เฮ้ย กระโดดโคตรเก่งเลยธานอส พลังต่อไปเอาทุกคนโอ้โหยอย่าเล่นแสงสีม่วงดิ ต่อยไปต่อยไป เอ้ยพลังเบเบดหรือเปล่าเมื่อกี้ ยิงไปครับผม อุ้ย มันติดใยพี่ไปน้อง เอ้ย พี่ว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยไม่น่าจะต่อกรกับไอ้ธานอสได้ทุกคนนะเรามันเป็นแค่ซูเปอร์ฮีโร่ในโลกนะครับแต่คือธานอสนี่มันระดับจักรวาลน่ะ อยู่ไหนวะ มาดิ ไอ้บันม่วงเอาใจไปกิน มันปล่อยอะไรใส่พี่วะ <laughs> ไอ้พลังม่วงๆนี่แม่งแบบไอ้นี่แน่เลยอ่ะพลังหินมันอ่ะ เอาไปกิน ยิงใหญ่ไปครับผมนะโอ้ดูดิครับ แม่งเรียกอุกกาบาตได้ด้วย จังวะนี่ดึงแล้วก็ถีบ ปล่อยมันตกน้ำตายได้ปะวะเอ้ามันสาบพี่ไอ้น้องดูดิ <laughs> โอ้ยสไปเดอร์แมนกลายเป็นหินโอ้แม่งเอ้ยพลังโคตรโกงเลยทุกคน <laughs> พลังแม่งโคตรโกงเลยแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยก็อึดเหมือนกันนะสามารถทนพลังธานอสได้นะทุกคน อันนี้พี่เพิ่มปิดโหมด God แล้วนะครับนะ ถึงไหนถึงกัน ลูกเตะอย่างกับลมตดโอ้ย ยิงใหญ่ยิงใหญ่ โอ้ยเล่นพลังโกงเกินไอ้น้อง เอาดิ เลือดเหลือ8ครับผมทุกคน เรียบร้อยโอ้โห มันสู้ไม่ได้อะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเพื่อจะเล่นเป็นธานอสนะทุกคนแต่ก่อนอื่นเดียเรามาดูพลังไอ้เจ้าธานอสนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะ
Okay.
รู้สึกว่าไอ้ธานอสนี่มันจะแข็งแกร่งเกินไปอะครับ ดู เครื่องบินนี่มันยกสบายๆเลยอะครับสไปเดอร์แมนยกเครื่องบินได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ จ้างวันนี้โยนไปเลยเพื่อน <laughs> โยนไปโดนครับผมนะธานอสไปตัดแว่นด่วน ล่างน้องดูพลังนี่โคตรจะเยอะนะทุกคนเยอะกว่าสไปเดอร์แมนแน่นอนนะครับไหนดูพลังนี่ดิพลังรีอุกกาบาตครับทุกคนนี่เลย อุกกาบาตตกลงมาเลย โอ้โหเป็นไง ก้อนบัลเลอร์ทุกคน ตกลงมาใส่รถดิตกลงมาใส่รถหน่อยละกัน โอ้โห อยากกระจับวางครับผมนะ พลังนี้ก็แบบว่าโคตรจะแรง มาจ้างมาดีเพิ่มว่าเราเรียกสไปเดอร์แมนมาต่อกรด้วยเลยครับทุกคนนะพี่เพิ่มอยากเล่นเป็นธานอสมานานละจัดให้หน่อยเด้ เรียกไอ้สไปเดอร์แมนตั้งนานแล้วมันยังไม่มาเลยครับทุกคนนะปล่อยให้ธานอสเดินเหงาอยู่คนเดียวเนี่ยมันจะสู้กับพี่ไหมเนี่ยนางไงเจอละ โอ้โห กว่าจะมาได้น้องเองไหวปะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเปิดก่อนครับทุกคน เอาพลังอุกกาบาตไปกิน ไม่ไง ไม่ตายด้วยเอาอีกสักลูกหนึ่งแล้วกัน <laughs> แม่งเรียกอุกกาบาตมาโดนตัวเอง เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เด้งเจอพลังนี้หน่อยเป็นไงไอ้สไปเดอร์แมนตามไปเลยพี่เบิร์ดจะใช้ถุงมือฆ่ามันครับผมนะ ไอตัวดิจีเหรอนี่ไงโดนไปละ ยิงไปเลยครับผมนะ พลังนี่แหละที่พี่โดนโคตรแรงนะเมื่อกี้ ไม่ตายเหรอ โอ้โห ยับครับผมนะพลังตึงขนาดนี้ ไหนลองเรียกรถมาชนมันดิโอ้ยไหนลองเรียกรถมาชนมันดิโอ้ยเรียกรถมาชนมันไอ้น้อง โดนชนเอง เรียกรถมาปิ้ว อ๋อเป็นไง ธานอสโนหนึ่งครับผม แต่พี่ว่ามุมกล้องเนี่ยมันดูยากไปหน่อยครับทุกคนนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทางน้องคนไหนลายตา สาไปให้ไอ้สไปเดอร์แมนเป็นหินดีกว่านะผมนี่ ที่มันทำกับพี่ไว้เมื่อกี้ไง มาดิ ดู <laughs> แม่งเป็นหินยังจะเอาพี่อ่ะโอ้เองก็พยายามเกินน้อง ตามมาเลยครับ ปิดงานเลยดีกว่าผมทุกคนตบครับผมตบให้หินแตกตบให้หินแตก ธานอส หมัดอย่างแรงพี่บอกเลย ยังไม่ตายเหรอเวอร์ ตบให้หินแตก โอ้อึดใช้ได้แล้วผมนะ ธานอสเป็นไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเรามาปิดงานเลยละกันไม่ไหวละไอแมงมุมตัวนี้มันน่ารำคาญเกินไปครับผมนะ เป็นหินแล้วยังแบบว่ายังจะเอาพี่ใหญ่น้อง ฉี่ยาวๆเลยครับผมนะเอาให้ตายเลยละกันนะครับ เล่นมาขนาดนี้ดูก็รู้แล้วนะว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยมันสู้ธานอสไม่ได้อ่ะ จะตายไม่ตายน้องอุ้ยตายไป เรียบร้อยครับผมทุกคนนะในสุดก็สไปเดอร์แมนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปครับ แต่ก็เพื่อความแฟร์ทุกคนพี่เบิร์ดจะทำการเสกให้บอทมันสู้กันเองเว้ย โดยเพิ่มเนี่ยจะอยู่ข้างไอ้สไปเดอร์แมนนะครับ เดี๋ยวถัดไปเดี๋ยวพี่เพิ่มจะทำการเรียกเจ้าธานอสลงมาสู้กับสไปเดอร์แมนเลยครับทุกคนนะให้บอทมันตีกันเองนะครับดูซิว่าใครจะตึงกว่ากันเฮ้ยไหวหรือเปล่าข้างล่างอ่ะธานอสมาแล้วครับทุกคนเอ้ยนี่ก่อนพี่ไม่ใช่สไปเดอร์แมนที่เองตามหา แม่งสไปเดอร์แมนต่อยมันดิ โอ้ยสไปเดอร์แมนเพื่อน เอา ทำไมมันไม่ต่อยวะทุกคนมันวิ่งหนีอ่ะเอ้ย โอ้โห ต่อยมันดี เอาเลยเพื่อน คือธานอสมันจะมาฆ่าพี่ไงน้องมันคิดว่าพี่เป็นสไปเดอร์แมนที่มันจะสู้ด้วยเว้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เอาว่ะเอาว่ะมาว่ะมาว่ะ เอาเลยสไปเดอร์แมนต่อยไปเลยเพื่อนดูดิ คือธานอสไม่สนใจไอ้สไปเดอร์แมนบอทเลยครับผมนะมันสนใจแต่พี่อ่ะ แม่งพี่เป็นคนดูวะเนี่ยมันยังเล่นพี่ยับเลยครับผมนะ ยายมันม่วงพี่ขอโทษพี่จะไม่ทำอีกแล้ว ตอนนี้พี่เซตใหม่ละพี่เพิ่มจะยืนอยู่นิ่งๆนะผมนะ ตอนนี้ก็ให้สไปเดอร์แมนเราเนี่ยทำการกระทืบธานอสไปนะครับน้องๆดู โอ้โห รู้สึกว่าจะมีฮอมาช่วยด้วยนะทุกคนน่าจะเป็นฮอของโทนี่สตาร์นะครับสไปเดอร์แมนสู้มันลูกพ่อตอนนี้เพิ่มได้ตั้งค่าให้ตัวพี่ยืนเฉยๆนะครับเพื่อที่จะได้ดู โอ้โหไม่งั้นก็ไม่สู้กันสักที เอา <laughs> เออตีมันดิ โอ้โห ธานอสนี่มันไม่สนใจบอทเลยวะเอาครับผม เฮ้ย อะไรวะน่า คือพี่เพิ่มงงว่ามีเฮลิคอปเตอร์มาช่วยเราได้ยังไงโอ้ทุกคนนะอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าธานอสเนี่ยมันเป็นแบบศัตรูของโลกใบนี้ไง ทางตัวเกมนี่แบบว่าเสกฮอมายิงเฉยเลยว่ะ ซึ่งมันก็แปลว่าจะทำให้สไปเดอร์แมนเนี่ยเอาชนะธานอสได้ครับผม สรุปง่ายๆนะผมทุกคนก็คือบอทธานอสกับบอทสไปเดอร์แมนเนี่ยมันไม่สามารถต่อยกันได้เว้ยงั้นเอาเป็นว่าถ้าน้องอยากให้ใครชนะเดียงน้องก็ต้องตัดสินกันเอาเองนะครับสำหรับคลิปสไปเดอร์แมนปะทะธานอสเนี่ยก็ไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับทุกคนนะฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ช่วยพี่เพิ่มแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดจากพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ขอบคุณครับ